ช่วงนี้นะฮะคุณผู้ชมครับจับตาดูเป็นตัวเป็นรายตัวแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับว่าแต่ละตัวเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับเมื่อวานนี้นักข่าวของเราได้คุยกับ BAM ครับแล้วก็สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่า ผมก็รู้สึกว่า BAM เนี่ยมีการที่เขาปรับตัวพอสมควรอยู่เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับไปลองฟังดูกันว่าเป็นอย่างไรนะแต่ก่อนที่จะฟังเนี่ยผมบอกคุณผู้ชมก่อนว่า BAM เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในหุ้นที่ใครหลายคนมองภาพว่าค่อนข้างที่จะถูกแล้วก็ laggard นะครับเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าเป็นอย่างไร เมื่อวานนี้นักข่าวของเราได้มีการพูดคุยกับคุณรัฐนนท์ฟูเกียรติครับผู้จัดการกลุ่มนักลงทุนสัมพันธ์และบริการผู้ถือหุ้นของบริษัทบรรษัทสิน บริหารสินทรัพย์ กรุงเทพพาณิชย์จำกัดมหาชนหรือว่า BAM ครับ BAM บอกออกมาครับคุณผู้ชมครับว่าณขณะนี้เนี่ยบริษัทได้เดินหน้ากลยุทธ์การตลาดเพื่อกระตุ้นการตัดสินใจของกลุ่มเป้าหมายซึ่งทั้งหมดทั้งมวลมีเป้าอย่างหนึ่งก็คือว่าบริษัทสามารถเรียกเก็บเงินสดได้มากขึ้นท่ามกลางภาวะโควิด -19 และการดำเนินการควบคุมของภาครัฐที่ดำเนินอยู่ณขณะนี้ ไปดูธุรกิจหนึ่งธุรกิจครับคุณผู้ชมครับนั่นก็คือธุรกิจการขาย NPA ธุรกิจการขาย NPA ครับคุณผู้ชมครับที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นภาพได้ว่า BAM นะครับประกาศขาย NPA แล้วคุณก็ไปซื้อถูกไหมพอคุณไปซื้อปุ๊บคุณก็จ่ายตังค์ให้กับเขาแล้วทุกอย่างก็จบเข้ามานะฮะแต่คราวนี้เนี่ยสิ่งที่ BAM ทำนั่นก็คือว่าเขาคิดถึงคนเบี้ยน้อยหอยน้อยละนะครับคุณผู้ชมครับจะมีโครงการแบบซื้อเงินผ่อนนะฮะคือคุณ ที่ผ่านมาคุณต้องไปกู้ธนาคาร ถูกไหมแล้วธนาคารช่วงนี้เนี่ยการกู้บ้านมือสองเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าพิจารณาแล้วพิจารณาอีกพอสมควรอยู่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยมองภาพว่า จัดโครงการซื้อเงินผ่อนและผ่อนกับ BAM ไปเลย เอาคล้ายๆตัวนี้เป็นสถาบันการเงินแล้วก็ขายสินทรัพย์แล้วคุณก็ผ่อนกับสถาบันการเงินเลยนะครับคุณผู้ชมครับลูกค้าไม่ต้องจ่ายเงินก้อนใหญ่ครับคุณจิมอยากมีบ้านใหม่คุณจิมเตรียมเลยนะฮะสามารถผ่อนกับบริษัทได้และเข้าอยู่อาศัยได้ทันทีที่ผ่อนชำระงวด แรก จุดนี้แหละจะทำให้ NPA ของเขาขายออกมากขึ้นรายย่อยๆอย่างเราก็จะไปผ่อนกับ BAM มากขึ้นนะฮะตรงนี้เนี่ยเขาตั้งเป้าเพิ่มสัดส่วนให้ได้ประมาณสัก 1 ถึง 1.5 พันบัญชีต่อปีครับคุณผู้ชมครับนอกเหนือจากนี้เนี่ยบริษัทยังเดินหน้ากลยุทธ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นการจัดมหกรรมประมูลทรัพย์นะฮะออนไลน์ออฟไลน์นะครับคุณผู้ชมครับรวมไปถึงการคัด ทรัพย์พวกNPA นะครับมาจำหน่ายในราคาพิเศษนะฮะการเพิ่มสัดส่วนผู้ซื้อทรัพย์รายย่อยซึ่งก็บอกคุณผู้ชมแล้วอย่างเช่นการซื้อผ่อนเป็นต้นการเร่งพัฒนาเว็บไซต์ของบริษัทนะครับการเพิ่มช่องทางขายการประชาสัมพันธ์ข้อมูลของบริษัทเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเขาจะพยายามบิดให้ขายออกมาได้เยอะที่สุด นั่นคือข้อแรก ไปดูอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มลูกค้าที่เป็นหนี้เสียเขามี NPA แล้วเขาก็มีพวก NPL ด้วยเช่นเดียวกัน ปัจจุบันเนี่ยเขามีบัญชีลูกค้า NPL ประมาณสัก 90,000 บัญชี คุณผู้ชม เขาจะมีการ เดินหน้าโปรโมชั่นให้กลุ่มนี้นะฮะกลุ่ม NPL คุณผู้ชมอย่าคิดว่าอ๋อคุณ NPL คนไม่มีตังค์ไงคนไม่มีตังค์ก็เลยเป็น NPL มันยังมีบางคนนะครับคุณผู้ชมครับที่มีตังค์ แต่ยอมเป็น NPL ด้วยความฉลาดทางบัญชีของเขาอาจจะเป็นฉลาดแบบไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชมครับแต่มีครับกลุ่มประเภทนี้เขาบอกว่าบริษัทจะมีการลดหนี้ แล้วก็เร่งกระตุ้นให้มีการจ่ายหนี้ทั้งหมดเพื่อจบ ว่ากันง่ายๆมีแบบ haircut ว่ากันง่ายๆนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งจุดนี้แหละมันก็จะเป็นจุดที่ทำให้ คนที่มีตังค์ ไปจัดการนะฮะเพื่อที่จะจบได้นะครับคุณผู้ชมครับรวมไปถึงการเดินหน้าปรับโครงสร้างหนี้ให้กับกลุ่ม NPL ของบริษัทให้กลับมาจ่ายเงินได้ ตอนนี้เนี่ยเขาตั้งเป้าปรับโครงสร้างหนี้ให้ได้ประมาณสัก 10-15% ครับหรือประมาณสัก 3-3,500 บัญชีนะครับซึ่งก็จะมีเม็ดเงินต่อเนื่องเข้ามานะฮะแล้วก็สิ้นปีนี้จะปรับโครงสร้างได้ทั้งหมด 11,000 ถึง 16,000 บัญชี คงเป้าหมายรายได้ปีนี้ 17,000 ล้านบาทครับคุณผู้ชมครับจะมีการจัดเก็บ รายได้ประมาณไตรมาส 3 4,200 ล้านแล้วก็ไตรมาส 4 ประมาณสัก 6,000 ล้านนั่นหมายความว่าไตรมาส 3 กับไตรมาส 4 จะเป็นการโกรธกลับคืนไปนั่นเองแหละครับ มีอีกหนึ่งธุรกิจครับคุณผู้ชมครับแบม มีกลุ่มธุรกิจเขาเรียกกลุ่มธุรกิจคลีนโลนคุณผู้ชมรู้จักคลีนโลนไหม คลีนโลนของเขาเนี่ยคือสินเชื่อที่เป็นส่วนเกินจากหลักประกันเอาว่ากันง่ายๆสมมุติว่าคุณติดหนี้ อยู่ประมาณ 150,000 แล้วคุณสามารถขายทรัพย์ซึ่งเป็นบ้านคุณได้ประมาณ 1,000,000 ไม่ใช่จบนะฮะ คุณยังเหลือยอดหนี้ที่จะต้องชำระอีกประมาณสัก 500,000 บาท สิ่งนี้แหละคุณผู้ชม ทางฝั่งของแบมจะเดินหน้าธุรกิจนี้มากขึ้นจะเป็นธุรกิจตามเก็บหนี้ ส่วนที่ยังคงค้างอยู่จากการขายหลักประกันออกไปนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งจุดนี้เขาบอกว่าเก็บเท่าไหร่ นั่นคือกำไรทันทีเพราะก่อนหน้านั้นอย่าลืมที่เขาซื้อหลักประกันเข้ามาเนี่ยเขาซื้อในส่วนลดอยู่ประมาณสัก 40% ของราคา มูลค่าโครงการทั้งหมดนะครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเก็บตรงนี้เนี่ย มันคือกำไรชัดเจนอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมก็ติดตามดูหน่อยละกันเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นรายได้สำคัญพอสมควร มีอีกหนึ่งอันคุณจิม ที่เขากำลังจะเดินหน้า นั่นก็คือว่าการจัดตั้งกิจการร่วมการค้ากับสถาบันการเงินเพื่อดำเนินธุรกิจบริหารจัดการ NPL ตัวนี้เนี่ยจะแตกต่างจาก NPL ในพอร์ตของเขาเพราะเขาจะไปรับจ้างบริหารจัดการ NPL ร่วมกับสถาบันการเงินและมันถือว่าเป็นการเหมาะสมกับในช่วงนี้มากๆคุณจิม เพราะวันนี้เนี่ยแบงค์เนี่ย สบายตัวแบงค์ชาติ มีข้อกำหนดที่ทำให้ NPL ต่ำมากว่ากันง่ายๆ NPL จะออกมาน้อยมากแต่แบงก์ก็รู้ตัวอยู่แล้วล่ะครับว่าลูกนี้ไหนได้ลูกนี้ไหนไม่ได้นะครับแล้วเขาก็มีงานเยอะมากๆในการที่จะต้องติดตามพวกลูกหนี้เหล่านี้นะฮะเพราะฉะนั้นก็จะมีการจัดตั้ง JV กับสถาบันการเงินเดี๋ยวติดตามดูครับว่าออกมาจะเป็นแบงก์ไหนอย่างไรนะครับคุณผู้ชมครับเขาคาดการดำเนินการได้ภายใน 1-2 ปีนี้แหมนะฮะระยะเวลายาวนานไปหน่อยนะคุณผู้ชมนะแต่เขาบอกว่ามันจะสอดคล้องกับมาตรการที่ธนาคารแห่งประเทศไทยชะลอไม่ให้หนี้ตกชั้นลงไปเป็น NPL จับตาดูให้ดีฮะทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นการปูทางสู่การที่แบมจะเป็น Holding Company ตอนนี้อยู่ระหว่างการศึกษากฎหมายครับคุณผู้ชมครับซึ่งในฝั่งของนักวิเคราะห์อย่างกสิกรไทยบอกแบบนี้คุณผู้ชม เขามองภาพว่าแบมจะเป็นหุ้นที่ได้รับอานิสงส์จากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจอย่างมีนัยสำคัญเนื่องจากว่าธุรกิจของแบมเนี่ยคือการสร้างมูลค่าเพิ่มจากสินทรัพย์ NPA NPL ที่เขาไปซื้อมาเนี่ย ส่วนลดซื้อหนี้เนี่ยประมาณสัก 40-50% นะครับคุณผู้ชมครับก็ซื้อได้ในราคาถูกกว่าตลาด 50% ว่ากันอย่างนั้นแหละนะฮะก็ ตรงนี้เนี่ยเขามองภาพว่าวันนี้เนี่ยแบมมีทรัพย์ในมืออยู่ประมาณสัก เกือบ 20,000 ล้าน 19,900 ล้านตรงนี้สามารถรักษาระดับกำไรได้ 2-3 ปีแบบสบายสบายนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็เขามองภาพว่าวันนี้เนี่ยการซื้อขายอยู่ประมาณสัก 1.15 เท่าเท่านั้นนะปัจจัยลบสะท้อนไปทั้งหมดแล้วก็บอกว่าซื้อได้นะฮะแนะนำราคาเหมาะสมที่ 22 บาทในฝั่งของหลักทรัพย์กสิกรไทยครับคุณจิมครับ